ผมชื่อต๊อบ เรียนวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ผมจะต้องไปฝึกงาน สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
มาสัมภาษณ์ฝึกงานครับ
อ่าเชิญนั่งก่อน นี่เราเรียนวิศวะมาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเรารู้หรือเปล่าว่าการเป็นวิศวะที่ดีเนี่ยควรมีจรรยาบรรณอะไรบ้าง
ต้องมีจรรยาบรรณอะไรบ้าง ต้องตรงต่อเวลา ต้องทำงานด้วยความรู้ความสามารถที่ได้เรียนและฝึกฝนมา หมั่นหาความรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ควรถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ที่มีให้กับวิศวกรรุ่นน้อง ต้องมีความขยัน และมีความอดทน สวัสดีครับ
นี่คุณเข้ามาพบผมหน่อย ผมมีงานให้คุณทำ
โอเคครับ
นี่คุณ ผมมีโปรเจกต์ให้คุณทำก่อนที่จะฝึกงานจบ ให้คุณทำอะไรก็ได้ แล้วส่งผมทางออนไลน์ ผมจะให้เวลาคุณทั้งหมดสี่วัน
ได้ครับ หาย โปรเจกต์ยังไม่ทำ โอ้ย เรียบร้อย เสร็จ
นี่คุณ โปรเจกต์เนี่ยคุณไปเอาของคนอื่นมาใช่ไหม ผมไม่ให้ผ่านหรอกนะฝึกงานครั้งเนี้ย
ขอโทษครับ
คุณรู้ไหม จรรยาบรรณของวิศวกรอีกอย่างหนึ่งคือ การไม่แอบอ้างการไม่ก๊อปงานของคนอื่น แล้วบอกว่างานนั้นอ่ะเป็นงานของตัวเอง คุณต้องทำด้วยตัวคุณเอง ถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์กับตัวคุณเอง คุณก็จะไม่เหมาะกับการเป็นวิศวกรหรอกนะ
ครับ ขอโทษครับ
แล้วคุณไม่คิดหรือว่าการที่คุณทำแบบนี้ มันเป็นการดูถูกตัวคุณเอง เอาล่ะไม่เป็นไร ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง ถ้าคุณทำไม่ผ่าน คุณก็จะไม่จบฝึกงานครั้งนี้ ถ้าคุณทำไม่ผ่าน คุณก็จะไม่จบฝึกงานครั้งนี้
เพื่อความฝัน ก็ต้องกล้าลุกขึ้นมาทำ ต้องกล้าที่จะคิด ต้องกล้าที่จะลงมือทำ เพื่อดึงศักยภาพของเราออกมา และข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเอง